I'll come with you.
ข้างบนไม่ไหวหรอก
Okay.
รอตรงนี้ได้
คนเราอยู่ที่ไหนทายสิ
ต้นละต้นไปสอนทันเหรอวะ ขึ้นไป
เดี๋ยวตอนนี้เริ่มเป็นบ่ายสามแล้ว สวยไหมทุกคน Mary, wait, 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 wait.
เราจะรอตรง
Wait for me. Wait a minute. I wanna take this view. โอ้สวยมาก เพื่อนวันนี้นี่มาเที่ยวสเปนสวยสุดๆมาสนุกไหม
สนุกมากค่ะโอ้ชอบมากเลยนะ Very good.
<laughs> แอนนา say hello. นี่ลูกสาวคนที่สาม นี่ให้ดู ให้ดูวิวสวยๆนะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะพาไป นี่เราอยู่มาลากานะครับ เมืองมาลากาอยู่ทางใต้ของสเปนนะครับ ซึ่งอยู่ในแคว้นอันดาลูเซีย แคว้นอันดาลูเซียนี่โคตรสวยเป็นความฝันของผมตั้งแต่เด็กละ ที่ชอบมาเที่ยว รักมากเลยสเปนผมรักเลย เมื่อก่อนเล่นเพลงดนตรีกีตาร์คลาสสิกไง กีตาร์คลาสสิกเนี่ยส่วนใหญ่ดนดนตรีมาจากสเปนนะครับ ก็เลยได้รู้จักประเทศสเปนเนี่ย ลึกซึ้งใกล้ชิดตั้งแต่เด็กเลย สมัยก่อนมันไม่ได้มีโซเชียลอะไรแบบนี้ อันแหน่กันเข้ามากันเร็วมากเลย เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูสูงๆ ไปดูวิวสวยๆสูงๆ แต่หาแมรี่ก่อน เดี๋ยวละ นี่แมรี่อยู่นี่ Anna, you coming? นี่มันน่ารักจริงๆ สวยตายนี่น้ำพุนะครับ ผมก็พยายามเลียนแบบที่ที่บัณฑิตยูนิเวิร์ส มีน้ำพุทุกที่นะครับในบัณฑิตยูนิเวิร์ส เพื่อนๆ อ้าวถ้าใครมาแล้วทักทายกันหน่อยนึงเราจะได้พาเที่ยว เป็นกำลังใจจะได้พาเที่ยวกันบ่อยๆ อุ๊ย สวยไหม Mary, is is Amma with you? Oh, is she? Oh, Anna, you were supposed to stay with her? What we? She did? She did say that? Okay, let's go. โหคนมาดูเยอะมาก อ่าพวกเราจะพาขึ้นเขานะครับแน่มาดูกันเยอะมากเลย ทักทายเข้ามาหน่อยนะครับ เราไม่ได้เจอกันนานวันนี้สดจริงๆ สดวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่เท่าไหร่มาริไอ้นะวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่สิบสี่ เดือนธันวาคมนะครับวันอาทิตย์ พามาเที่ยวที่สเปนประเทศโปรดของผมเลย ไม่ได้สวัสดีณัฐพรนี่น้ำตกน้ำพุละ ชอบ ชอบมาก อากาศก็โคตรดีดีสุดๆอากาศประมาณ สิบหก สิบเจ็ด องศานะครับใส่ใส่แบบนี้ ใส่แบบนี้ก็สบายๆข้างในเสื้อตัวหนึ่งข้างนอกตัวหนึ่งบางๆ น้ำพุอีกละ นี่แหละ มีน้ำพุแล้วมันสดชื่นอ่ะ ก็เลยผมก็ไปทำเลียนแบบที่บัณฑิตยูนิเวิร์ส ยูนิเวิร์สก็มีน้ำพุทุกที่เลย ว่างๆก็มาเยี่ยมกันมากนะครับทุกคนก็ผมจะไปทำคอร์สชื่อว่า ผมทำคอร์สชื่อว่าเป็นคอร์สออนไลน์ใหม่นะครับชื่อว่าทำเงินล้านจากบ้านนะครับสองศูนย์สองหก ต้องบอกก่อนเลยนะว่าทุกคนว่า โอ้ดูมุมนี้สวย ให้ดู อ้าวเข้ามาแล้วต้องทักทายนิดหน่อย นี่ โหสวยมาก สวยมาก สวยหมดทุกมุม เข้ามาแล้วก็ทักทายเป็นกำลังใจนิดหน่อยนะครับ สวัสดีมุกกี้ พวกเราคิดถึงกันไหมเนี่ยผมไม่ได้ไลฟ์นานนะเนี่ย คิดถึงกันไหม สวัสดีมุกกี้สวัสดีธนพร ใครอยู่ยุโรปใครอยู่ที่ไหนมาเรียนมาเจอกันนะครับที่ปารีส วันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง วันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็เรียนออนไลน์นะครับเรียนออนไลน์ผมคอร์สใหม่ของผมเลยเรียนออนไลน์ได้ทั่วโลก ทำร้อยล้านจากบ้านนะครับสองศูนย์สองหก ร้อยล้านแรกของผมที่ทำจากบ้านชัวร์ๆ สวัสดีทอยทัตกร โอ้โหที่นี่สวยเว้ย ดีใจจังที่มา มีความสุขมากแล้วมาช่วงนี้มันเย็นสุดๆ สวยไหมสวยไหม ขอดื่มด่ำก่อนขอดื่มด่ำคนก็ดูวิวตามไปแล้วกัน ขอดื่มด่ำกัน ไม่พูดอะไร คือที่นี่เอ่อทางใต้ทางใต้ของสเปนนะครับทุกคนมันก็จะเป็นได้รับอิทธิพลจากอิสลามเยอะเพราะแต่ก่อนถูกปกครองโดยแขกมัวนะคนไทยเรียกแขกมัว Moorish people ว่า โอเคสวยสายทอง สวยจริง ไม่ได้เดี๋ยว I'm gonna go see the view here สวย โอ้สวยจริงๆสวัสดีสายทองสวัสดีถอยทัตกร ทอย มาก โอเคสวัสดีมาริวัน จะไป อ่าผมจะ ไปปารีสนะครับทุกคนใครพลาดรอบนี้ที่สเปนมาเจอปารีสนะครับ ปารีสวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบหกนะครับ You don't have to go up. โอเคสวัสดีนิชา เราอยู่ที่มาลากาสเปนนะครับสังเกตนะเอ่อสเปนจะเหมือนจะมีศิลปะประเภท อิสลาม รู้สึกว่า เอ่อ ลายเรียง คริสต์ มุสลิม แต่ก่อนถูกปกครองโดยแขกมัวนะครับหลายร้อยปี คนคนสเปนนะครับก็มีอิทธิพลในดนตรีด้วย เพราะว่าอ้าวไปไหนแล้ววะ แมรี่หายไปแล้ว ทุกคนก็ดูไปแล้วกันผมขอดื่มด่ำบ้าง โอ้ว้าวมากว้าวมาก นี่ขนาดเมืองที่ ขนาดเป็นเมืองที่ไม่ค่อยได้ดังมากนะใน คุณดูดิคนเยอะขนาดเนี้ย นี่ช่วงหน้าหนาวด้วยนะ ช่วงหน้าหนาวด้วย ดูดิ สุดยอดมีต้นไม้ใหญ่บนตึกสูงเออจริงด้วยไม่เคยคิดอันนี้เลย ไม่เคยคิดเรื่องนี้เลย ขอบคุณมากคุณมาริวัน เราไม่เคย appreciate เรื่องนี้เลยเนาะมีต้นไม้ใหญ่บนตึกสูงเออ แมรี่หายตัวไปแล้ว พวกคุณเข้ามาเยอะมากเลย ฝากแชร์นิดนึงนะครับทุกคนเดี๋ยวจะบอกเทคนิค ทำทำยังไงวันนี้ผมเพิ่งสอนลูกศิษย์ไปโค้ชลูกศิษย์ไปนะครับ ลูกศิษย์ที่มา coaching อ่ะเจอละ ลูกศิษย์ที่มา coaching ที่สเปน ใครพลาดรอบนี้นี่คือ บอกว่าเลยพลาดมาก ต้องมาเจอกันที่ปารีสนะครับครั้งสุดท้ายแล้วที่ผมจะไป มายุโรปนะครับครั้งสุดท้ายแล้วกุมภา ไลฟ์บ่อยๆนะคะอาจารย์ <laughs> สวยมากอะไร ว่าดีก่อนก่อน นี่ โคตรสวยอะอยากจะเดินที่นี่นานๆ จริงๆไม่ค่อยอยากจับกล้องขึ้นมา <laughs> จริงๆอยากจะปล่อยกล้องละ อยากจะดื่มด่ำมากกว่า แต่จับกล้องขึ้นมาแล้วก็โอเคพวกคุณก็ดูดูกันไปแล้วกัน โหนี่สวยมาก เนี่ยว้าวมากว้าวไหมนะทุกคน สวยมาก คืออันนี้ก็เป็นทรงอิสลามหมดเลยนะครับทุกคนเอ่อ เพลงเพลงของสเปนก็มีผลผลมาจากอาหรับิกจากพวกอาหรับนะครับ อาหรับมุสลิม เขาเรียกว่าแขกมัวสมัยพวกแขกมัวสมัยก่อนปกครองที่นี่นะครับ ที่สเปน จนถึงประมาณเท่าไหร่ว่าหนึ่งสี่หนึ่งสี่เก้าสองเลยประมาณนี้ครับปีคศ แล้วก็ ยึดกลับมาได้ โอ้โหสวยจริงๆ โอ้ว้าว ว้าวไม่น่าเชื่อวันนี้ฟรี This is free ไม่น่าเชื่อนะวันนี้ฟรีฟรีทุกอย่าง
Mini version of uh,
อัลฮัมบรา นี่นี่คนสวยของเรานะครับทุกคน Mary say hello <laughs> สวยไหม โคตรชอบผมโคตรชอบ แล้วอากาศดีสุดๆอากาศดีสุดๆนี่ถ้าใครไม่มาคนไทยไปปารีสก็ได้นะเจอกันวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับเดือนกุมภาพันธ์ผมจะไปยุโรปเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเอ่อ mission ของผมคือสอนผู้หญิงไทยให้สอนเรื่อง spiritual กับฝรั่งซึ่งมันเป็นข้อได้เปรียบของผู้หญิงไทยนะครับเอ่อ อย่าลืมเรื่องนี้เป็นข้อได้เปรียบของคุณ วันนี้เนี่ย แล้วก็แล้วก็พิสูจน์ออกมาแล้วด้วยผู้ลูกศิษย์ของผมหลายคนที่ผมเคยมาสอนที่ยุโรปนะตอนนี้สอนฝรั่งแล้วนะมีภาพเป็นหลักฐานด้วยสอนฝรั่ง ไปไหนละ โอเคเพื่อนๆเราแค่นี้ก่อนดีกว่าผมจะไปดื่มด่ำแล้วใครเจอกันเอ่อ วันที่ใครอยู่กรุงเทพเจอกันวันที่สิบเอ่อสิบเจ็ดมกรานะครับ จะทำคอร์สชื่อว่าเงินหล่นทับปีแห่งเงินหล่นทับนะครับสิบเจ็ดมกราคมตอนนี้ยังเป็นราคา Early Bird อยู่นะครับ เจอเอ่อเรียนออนไลน์แล้วเรียนสด เอ้ยเรียนออนไลน์ เก้าพันเก้าร้อย เรียนสดเพิ่ม ห้าพัน บาทนะครับสิบเจ็ดมกราคมที่ Bundit Universe ลุงจะมาช่วยทำสัมมนาด้วยนะครับมาทำเพื่อทำเวิร์กช็อปใครที่มานี่คือได้ซื้อหนึ่งได้สองเลยนะครับ นี่อะไรเนี่ย นี่เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปดูขึ้นไป ขอบคุณมากที่พาชมสถานที่สวยๆยินดีครับ สวยไหม ไม่ไม่อยากขึ้นไปเลย ขึ้นไปเบียดกับเขา ไอ้นี่หายไปไหนแล้ววะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย